เอาเก็บไว้ทานวันหลังด้วยนะขุนเนาะ กินไปกี่ขวดแล้วห้าขวดแล้ว <laughs> คุณแม่บอกเอาเก็บไว้ทานวันหลังดูสายตา สายตาเหมือนแม่ผมจะกินหมดเลย <laughs> ดูดูค่ะ โอ้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ผมก็จะได้พาคุณเงินไปช็อปนะครับผมอีกหนึ่งวันนะครับผม ก็เนื่องในนะครับวันเกิดของ เอฟ ซี นะครับ ฝากคะแนนมาให้นะครับ กับขุนเงินนะครับ ให้ไปช็อปนะครับสองร้อยคะแนนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงานนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองปลอดโรคปลอดภัยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไปลูกไป
เดี๋ยวจะไปกันเลย
เดี๋ยวเราเอาคะแนนไปใส่ตะกร้าก่อน
โอ้
เอาคะแนนไปใส่ตะกร้าก่อนนะ
ไปช็อปต้องมีคะแนนแล้วก็มีตะกร้าเนาะลดโลกร้อน
เอาเจ็บ เจ็บ เจ็บอ่ะ เอาไปสูง ซ้าย ใส่ใส่เข้าไปซ้ายอ้าวซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายปะ อ่า
อ่าอาหิวเอาตะกร้า
เอาวางลงเอาตะกร้าวางลงพี่เอิร์ธ นะครับพี่เอิร์ธ
นี่ค่ะ
อาเจ็บไปไปลูกไป
อ้าว เก็บจะได้ เอาไปใส่ขนม
ไป เจ็บไปสูง
ไปไปกันเลยค่ะ
ไปไปใส่กระดูก
ผู้บ่าวขุนทาแป้งหล่อจะไปทางไหนเนาะวันนี้
อาบน้ำปะแป้งแล้วนะครับ
<laughs> อาบน้ำแต่งตัวหล่อเลยค่ะ
ไปลูกไป
จะไปหาเลาะในหมู่บ้าน
ไป ไปเดินเดินเดินลูกเดิน สงสัยไม่เคยทาแป้งครับ
<laughs> เป่าออกเลย พ่อทาแป้งอะไรให้คุณแบบนี้คุณอายคน
ไปเดินไปเดินไป เดินไปครับ เดินไป
ไป
เดินไปลูกเดินไป
<laughs> ผู้บ่าวน้อย เดินทางกันต่อค่ะ น้องๆ เอฟ ซี ขุนเงินก็มาให้กำลังใจขุนเต็มเลยนะ <laughs> อ้าวออกมาเลย โค้งนะคะ โค้งนะคะ ขุนเป่าแป้งข้างนี้หมดแล้วค่ะ <laughs> ข้างนี้น้องขุนไม่มีแป้งเลย คุณบอกพ่อก็โอ๊ยทาแป้งให้ผม ผมเป็นวัยรุ่นแต่มาทาแป้งอะไรแบบนี้ โอ้พอรู้แล้วรีบเลยนะคะ โอ้ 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 คะแนนลดแล้ว <laughs> โอ้ วันนี้คุณจะเอาอะไรครับ
ไปตะมิวครับไปตะมิว
เอาไวตามิลนะคะ ต้องขอบพระคุณไปยังพี่ เอฟ ซี เจ้าของวันเกิดใจดีนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้น้องขุนช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณบอกพ่อพ่อทาแป้งให้คุณ เป่าออกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่คะกำลังเอาขนมให้น้องขุน เดี๋ยวค่ะ ใจเย็นนะคุณ จ้ะ อ่า ขนมอีก ครบพอดีค่ะ สองร้อยคะแนน อ่า
เย็บ เย็บ เย็บไป
คุณบอกขอเช็คหน่อย
มา
ไป ไปกินที่บ้านนะคะ จะพาน้องขุนไปกินที่บ้าน ได้แล้วค่ะ ได้ขนมไปแล้ว
ช่วย
ได้ไวตามิลสิบสามขวดแล้วก็ขนมห่อละห้าอีกห่อหนึ่งนะคะ โอ้โหรู้เลยค่ะรู้เลยว่าตรงไหนบ้านของผม รีบมากน้องคุณ <laughs> รีบไปเลยค่ะ ดูนะคะไปแล้วเขาจะไปไหน
มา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 นี่เดี๋ยวนะ
โอ้มาถึงก็วางไว้
มามามาลูก
ถึงก็มาวางขนมไว้เลย ไปขยับออกไปกินฝั่งนู้น อืม
เนี่ย ลูก
อืม
ลูก
ผู้เบาคุณ
ลุง ลุง อ่ากินหน่อย
อ้าว
อ่าให้กินหน่อยน้องเอิร์ธ อ้าว
อ้าปาก
เอาป้อนละ เอาป้อนดีๆลุง ลุง
อืม อ้าว อ้ำ น้องเอิร์ธไม่กล้าป้อนใส่ปากนะคะ
ยัดเข้าไป ยัดเข้า
ดูคุณอา อ่ะต่อไปไวตามิล <laughs> ของโปรดคุณเลยก็ขอให้พี่เจ้าของวันคล้ายวันเกิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะแล้วก็ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อืม ขอให้เฮงเฮงรวยๆตลอดปีตลอดไปนะคะดูดูสายตาน้องขุน อืม เขายังเปิดไม่ทันเลยร้องขอก่อนแล้ว วันนี้ขุนหล่อไหมคะแม่แม่ มือน่าจะลื่นนะคะ อืมเดี๋ยวให้คุณพ่อเทให้กิน เอาเก็บไว้ทานมาหลังด้วยนะคุณเนาะ กินไปกี่ขวดแล้วห้าขวดแล้ว <laughs> คุณแม่บอกเอาเก็บไว้ทานมาหลังดูสายตา สายตาเหมือนแม่ผมจะกินหมดเลย <laughs> ดูดูค่ะ โอ้ วันนี้น้องหลงทำไมอยู่ใกล้จังเลยหลง
อ๋อ
ค่ะก็
เอาขึ้น
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เอาขอบคุณครับก่อนเลย
ปลอดโรคปลอดภัยน้องคุณขอบคุณพี่เขาหน่อย
ครับสวยๆครับ ครับสวยๆครับ
นะครับ
ครับเดี๋ยวนะ
โอ้ขอบคุณครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ